ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ขายของแล้วยังขายไม่ได้ ขายไม่ดีหรือขายสู้คู่แข่งไม่ได้ วันนี้ครูไก่โต้งมีสามความลับขายดีชนะคู่แข่งมาให้พวกเราทุกคน หนึ่ง คนซื้อของเราเพราะไว้ใจเรา คนที่ยังขายของไม่ได้จริงๆ เป็นเพราะลูกค้ายังไม่ไว้ใจคุณ หน้าที่ของคุณคือทำยังไงให้เขาไว้เนื้อเชื่อใจคุณ แล้วจะทำให้คุณขายของได้ หน้าที่ของคุณคือทำให้เขาเชื่อใจคุณ ดังนั้นทุกๆวันคุณต้องออกมาสร้างความน่าเชื่อถือความไว้ใจโดยออกมาสร้างชื่อเสียงในเรื่องที่ดีทุกๆวัน ทุกๆวัน เพื่อให้ลูกค้าเชื่อใจไว้ใจคุณ จะทำให้คุณขายของได้ แต่ไม่ใช่ไปสร้างคลิปไวรัล เพราะครูไก่โต้งก็เป็นหนึ่งคนเคยไปสร้างคลิปไวรัล แต่สุดท้ายยังขายของไม่ได้ เพราะคลิปไวรัลไม่ได้สร้างให้ลูกค้าเชื่อใจไว้ใจคุณ จึงทำให้ขายไม่ได้ ดังนั้นคุณต้องออกมาสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจให้กับลูกค้าของคุณทุกๆวัน ทุกๆวัน แล้วจะทำให้คุณขายของได้ สอง คุณต้องมีความแตกต่าง เมื่อไหร่ที่มีคนทำเหมือนๆกัน ทำคล้ายๆกันในตลาด มันจะแยกไม่ออก คนไม่มีเวลามานั่งแยกว่าของคุณจริงหรือไม่จริง คุณตัวจริงหรือไม่ใช่ตัวจริง เขาไม่มีเวลามานั่งแยก และที่สำคัญคือข้อมูลในตลาดมันไม่ครบถ้วน มันไม่เพียงพอ และที่สำคัญคือคนที่อยู่ในตลาดเขาไม่ได้ฉลาดที่จะต้องมีเวลามานั่งเรียนรู้นู้นเรียนรู้นี้ให้เสียเวลาเขา หน้าที่ของคุณคือทำให้มันง่ายขึ้น ทำให้เขาเข้าใจง่ายขึ้น โดยทำตัวเองให้แตกต่างจากในตลาด โดยไปศึกษาว่าตอนนี้ในตลาดเขาขายอะไร คนที่ขายสินค้าเหมือนกับคุณ เขาขายกันแบบไหน เขาทำกันแบบไหน คุณก็แค่ทำให้แตกต่างจากเขา เพื่อให้ตัวคุณโดดเด่นจากคนอื่นในตลาด มันจะทำให้คนในตลาดรู้ว่าคุณเป็นตัวจริงและก็แตกต่างจากคนอื่น ดังนั้น ถ้าในตลาดเขาทำแบบไหนที่เขาขายสินค้าเหมือนเหมือนกับคุณ ให้คุณทำตรงข้ามกับเขา นำเสนอตรงข้ามกับเขา เพื่อสร้างความโดดเด่น สร้างความแตกต่าง ทำให้คุณเป็นคนที่ขายสินค้าได้ดีและขายได้มากกว่าคู่แข่ง สาม คุณต้องสร้างความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับลูกค้า ไม่ใช่ว่าคนขายครั้งแรกแล้วจะประสบความสำเร็จ การที่คุณจะประสบความสำเร็จ คุณต้องทำให้เขามาซื้อครั้งที่สอง ครั้งที่สาม มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ประสบความสำเร็จ ดังนั้นคุณจึงต้องสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า เช่นครูไก่โต้งมีประสบการณ์ในการเปิดร้านอาหาร เปิดแรกๆมันก็จะขายดี เพราะคนอยากลองของใหม่ แต่หน้าที่ของคุณทำยังไงให้ลูกค้ากลับมากินอาหารที่ร้านคุณอีก มันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาคนเปิดร้านอาหารเปิดไปได้สักพักแล้วก็เจ๊ง เพราะคุณไม่สามารถทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อสินค้ากลับมากินที่ร้านคุณได้อีก คุณไม่สามารถสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าได้ ดังนั้นหน้าที่ของคุณคือต้องสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า ให้เขากลับมาซื้อซ้ำซื้อซ้ำ เมื่อเขามาซื้อซ้ำมันจะทำให้การขายของคุณเป็นอัตโนมัติ ดังนั้นคุณต้องสร้าง personal brand เพราะการสร้าง personal brand มันจะทำให้ลูกค้ารู้จักคุณ และมีความสัมพันธ์กัน เมื่อเขารู้จักคุณ เขาชอบคุณ เขารักคุณ มันจะเกิดการซื้อซ้ำ ซื้อซ้ำ ซื้อซ้ำ จึงทำให้คุณขายดีและชนะคู่แข่งแม้ขายสินค้าเดียวกัน หรือทำธุรกิจเดียวกันก็ตาม